ไทยเอ๋ยไทยโซดังสายโซ่ผูกใจคล้องกันสืบชาติพันธุ์อย่าให้สูญหายรักกันไว้วิถีถิ่นงดงามเพราะแซมอายคุณะผู้ใดชุดสวยงามหลายผ้ายืงระยอกของดีขอบอกมีอัตลักษณ์ไทโซขอฝากให้คนมาเยี่ยมยามไทโซขอฝากเชิญท่านมาเยี่ยมยามไทโซขอฝากเชิญท่านมาเยี่ยมยามไทโซขอฝากเชิญท่านมาเยี่ยมยาม
สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ บึงกาฬวันนี้
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ทาง FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้มาพร้อมกับสายฝนเช่นเคยกับเราสองคนผมโด่งจตุรพรผานาคครับ
ค่ะ และดิฉันเกตธินัทยาณชาเตชะสิทธิ์ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เรียกได้ว่าฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีแดดออกมาบ้างนะครับให้เราได้ตากผ้าให้แห้งบ้างเหมือนกัน
ใช่ในช่วงบ่ายสักเล็กน้อยนะคะ
<laughs> นิดเดียวนิดเดียวนะครับ
<laughs> เล็กน้อยจริงๆ แป๊บเดียวจริงๆชุ่มฉ่ำอีกเหมือนเดิมค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มีฝนนะครับตกลงมา ถูกต้องนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกแล้วก็ตลอดทั้งเจ็ดวันนี้ก็จะมีฝนตลอดทั้งเจ็ดวันเลยว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ช่วงกลางดึกบางคืนก็คือหนาวด้วยนะคะ หนาวนิดนึงเนาะ เย็นๆเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง ก็มาดูข่าวสารกันนะคะ ในวันนี้เนาะ มาดูข่าวสารภายในประเทศกันก่อนนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่อง เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องที่จะต้องขอเตือนกันเลยนะคะเตือนพ่อค้าแม่ค้ากันเลย
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพเขาก็มี มีมุกใหม่มาอีกแล้วนะคะ พ่อค้าแม่ค้าต้องระวังนะคะ มิจฉาชีพก็อาจจะแอบสับเปลี่ยน คิว อาร์ Code ปลอมนะคะ กลับมาอีกแล้วกับปัญหานี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งกลโกงที่มิจฉาชีพนะคะ มีการแอบสับเปลี่ยนหรือว่าแอบวาง คิว อาร์ Code ปลอมนะคะ เพื่อหลอกให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิด แล้วก็สแกนจ่ายนะคะ จ่ายเงินไปที่บัญชีของมิจฉาชีพแทน โดยมิจฉาชีพนะคะ จะมีวิธีอย่างนี้ก็คือทำทีเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปร้านค้ากับ คิว อาร์ Code ของร้านไป เพื่อเอาไปปลอมเป็น คิว อาร์ Code ของมิจฉาชีพ ก่อนที่จะกลับเอามาแอบวางนะคะ หรือว่าแอบเปลี่ยน คิว อาร์ Code ของทางร้านค้า ดังนั้นก็ต้องฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้านะคะ ทุกท่านให้ระมัดระวังแล้วก็หมั่นตรวจสอบ คิว อาร์ Code นะคะ ที่ท่านวางไว้อยู่ที่ร้านอยู่เสมอ หรือหากเป็นไปได้นะคะ สามารถจะใช้วิธียื่นให้ลูกค้าสแกนเองกับมือก็จะดีกว่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญให้ตรวจเช็คยอดเงินทุกครั้งว่าได้รับเงินค่าสินค้าหรือไม่ ว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีของท่านหรือไม่นะคะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยกดโอนเนาะ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ แล้วก็หากใครนะคะ พบเจอมิจฉาชีพในลักษณะนี้นะคะ สามารถจะแจ้งความหรือว่าแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับมิจฉาชีพได้นะคะ ที่สายด่วนศูนย์ เอ โอ ซี นะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น เป็น เบาะแสนะคะ เป็นข้อมูลดีๆจากทางเพจตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
ครับ
ก็ต้อง ต้องเตือนกันเลยเนาะ
ถูกต้อง
ใช่ เพราะว่าบางทีนี่คือเรา เราก็อาจจะรีบนะคะ
อืม
โอนแล้วนะคะ แม่ค้าโอน โอนแล้ว บางทีเราไปแล้ว บางทีแม่ค้าก็ไม่ได้ดูนะว่าแบบ เออ เขาได้รับจริงหรือเปล่า
อ่าเขาก็บอกว่าจ้า
ใช่ใช่บางทีแบบมีลูกค้าต่อด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
ไม่ ไม่ได้ทันดูกันทั้งพ่อค้าทั้งแม่ค้าทั้งลูกค้าด้วย ต้องเช็คให้ดีว่าแบบว่าลูกค้าเองก็เหมือนกัน ต้องดูด้วยว่าชื่อที่เราโอนให้เนี่ยเป็นชื่อเดียวกับที่ร้านค้านะเขาบอกหรือเปล่านะคะ ต้องดูชื่อบัญชีดีๆด้วยค่ะ ไม่ต้องรีบจนเกินไปเนาะ
อา ครับผม นี่ก็ต้องตรวจสอบดีๆนะครับ ทำอย่างกับแบบละครคุณธรรม
อืม ใช่
เพราะไป ไปเปิดเจอละครคุณธรรมในเน็ตตอนเนี้ยมีสถานการณ์ประมาณนี้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ ใช่ใช่
นะครับไม่รู้ว่าละครคุณธรรมมาก่อนหรือว่ามิจฉาชีพมาก่อน
อ่ะไม่รู้ใครลอกใครเนาะ <chuckles>
นะครับ อ่าไม่รู้ใครลอกใครนะครับ ก็ระมัดระวังกันไว้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อืม
คราวนี้มาดูกันต่อนะครับที่ความสามารถของเด็กไทยกันบ้างนะครับ ไปที่ไหนก็สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับประเทศได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยมีการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกนะครับ เด็กไทยก็สร้างชื่อเสียงนะครับที่สหราชอาณาจักรนะครับ โดยคว้าไป สาม เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง แล้วก็ สอง เกียรติคุณประกาศนะครับในการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ซึ่งต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเด็กไทยสามารถเอาชนะผู้เข้าร่วมแข่งขัน หกร้อยเก้า คนจาก หนึ่งร้อยแปด ประเทศได้นะครับ โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธีรเดชเจียนสุขสกุล ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่า สสวท เปิดเผยว่าตามที่ได้มีการคัดเลือกแล้วก็จะส่งผู้แทนประเทศไทยไปแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับที่เมืองบาสสหราชอาณาจักร ผลปรากฏว่านักเรียนไทยสามารถทำได้ สาม เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง แล้วก็ สอง เกียรติคุณประกาศนะครับ ก็นะครับมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ มีนายศิรภพขาวพลัดโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพนะครับได้เหรียญเงิน นายกฤติธีนวลขาว โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับได้เหรียญเงิน นายพัฒนแสงพินิจพิชิตกุลโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับได้เหรียญเงิน นายเอกวินวิสิทธิ์เกียรติชัย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพนะครับได้เหรียญทองแดง นายเกียรติภูมิสิเจริญโรงเรียนเซนคาเบียลนะครับได้เกียรติเกียรติคุณประกาศ แล้วก็นายศิรวิทย์เฮงสุวนิชนะครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้เกียรติคุณประกาศนะครับ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ก็อย่างที่บอกไปมีผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับ หกร้อยเก้า คนจาก หนึ่งร้อยแปด ประเทศนะครับ ก็เรียกได้ว่าไปสร้างชื่อเสียงนะครับถึงสหราชอาณาจักรเลยนะครับสำหรับน้องๆเด็กไทยที่ไปแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกในครั้งนี้ครับ
ค่ะต่อมานะคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างนะคะเป็นเรื่องของป้ายโฆษณาภาษาจีนนะคะที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในขณะนี้นะคะ ล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปที่สน.ห้วยขวางนะคะสั่งตรวจสอบที่มาของป้ายโฆษณาภาษาจีนพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เข้มในเรื่องของยาเสพติดเรื่องของหนี้แล้วก็ทุนจีนสีเทาด้วยค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะได้ลงพื้นที่สน.ห้วยขวางติดตามหาข้อเท็จจริงนะคะเกี่ยวกับกรณีป้ายโฆษณาภาษาจีนระบุเกี่ยวกับการทำพาสปอร์ตและซื้อสัญชาติที่สองบอกว่าป้ายดังกล่าวนั้นนะคะบุคคลใดเป็นคนทำมาติดแล้วใครเป็นผู้จ้างวานนะคะอีกทั้งการติดตั้งป้ายดังกล่าวได้รับการอนุญาตถูกต้องหรือไม่ซึ่งระหว่างการตรวจโรงพักอยู่นั้นนะคะก็ได้พบกับทางพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์นะคะรองผบชน.ซึ่งได้รับคำสั่งจากพลตำรวจโททิติแสงสว่างผบชน.นะคะให้มาตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวด้วยจึงได้รายงานข้อเท็จจริงให้กับทางนายกรัฐมนตรีได้ทราบนะคะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกำชับในเรื่องของยาเสพติดในชุมชนด้วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ และตำรวจนะคะตรวจแล้วก็ครอบครัวของราชการตำรวจนะคะช่วยกันสอดส่องดูแลรวมถึงเรื่องของปัญหาการแก้หนี้ของชุมชน ตลาดห้วยขวางด้วยค่ะซึ่งเบื้องต้นซึ่งเบื้องต้นนะคะก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วเพื่อแก้ปัญหาให้กับลูกหนี้รายใหญ่และรายย่อย พร้อมทั้งได้เน้นย้ำนะคะในเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติในการเดินทางเข้ามายังประเทศไทยที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของสน.ห้วยขวางและมีการประกอบกิจการนะคะ นายกก็กำชับให้ตรวจสอบในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของผู้ประกอบการธุรกิจในพื้นที่ห้วยขวางว่าดำเนินการอย่างถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่หากดำเนินการถูกต้องก็สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติหากดำเนินการไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการทางกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่สังคมให้ความสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับที่ประเด็นวันนี้นะครับที่เขาจะมีการประชุมนัดแรกกันสำหรับการเลือกประธานสมาชิกวุฒิสภานะครับ ประธานวุฒิสภานะครับที่กำลังจะมีขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เริ่มมีการไปติดตามทำข่าวและสำหรับบรรดาสื่อมวลชนต่างๆนะครับ โดยวันนี้นะครับระเบียบวาระการประชุมสมาชิก วุฒิสภานะครับครั้งที่หนึ่งสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งครับวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะมีเรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุมสามเรื่องด้วยกันนะครับก็คือเรื่องแรกรับทราบประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สองก็คือรับทราบประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในบัญชีสำรองแล้วก็เรื่องที่สามนะครับสมาชิกวุฒิสภากล่าวปฏิญาณตนในที่ประชุมก่อนเข้ารับหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการในการเลือกประธานวุฒิสภาแล้วก็รองประธานวุฒิสภานะครับซึ่งก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้นะครับผ่านทางเพจนะครับวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภานะครับซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดนะครับตอนนี้ก็กำลังมีการติดตามอยู่นะฮะสำหรับเรื่องวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะครับก็มีทั้งสวที่เขาว่าเป็นสายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ที่ใช้ว่าเป็นสวพันธุ์ใหม่ที่จะมีการลงชิงชัยกันก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้เป็นประธานวุฒิสภาแล้วก็รองประธานด้วยนะคะ
อาจจะสายสีน้ำเงินหรือว่าพันธุ์ใหม่
<chuckles>
<laughs> อันนี้เขาเขาใช้ของเขาเองเนาะอ่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ต่อมานะคะ มาดูอีกเรื่องนึงกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องของลูกหนี้กยศนะคะ แล้วก็ผู้ค้ำประกันนะคะ น่าจะได้เฮกันเลยค่ะ รับอานิสงส์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับสูตรคำนวณใหม่ ยดยอดหนี้ลดนะคะ จบหนี้เร็วค่ะ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศนะคะ ได้มีการแจ้งความคืบหน้าการคำนวณยอดหนี้ใหม่ตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ให้แก่ผู้กู้ยืมกว่า สามจุดหกห้า ล้านบัญชีเสร็จแล้วนะคะ มีผู้กู้ยืมได้รับประโยชน์กว่า สองจุดเก้าแปด ล้านราย ภาระหนี้นะคะ ภาระหนี้ลดลง ห้าจุดหกสาม หมื่นล้านบาทโดยผู้กู้ยืมส่วนใหญ่ก็มียอดหนี้ลดลงค่ะ และมีผู้กู้ยืมที่มียอดชำระหนี้ครบถ้วนนะคะ สามารถปิดบัญชีได้จำนวน หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด แสนราย และบางรายก็ได้รับเงินคืนด้วยนะคะ ก็ขอให้ลูกหนี้กยศทุกรายนะคะ ไปตรวจสอบการคำนวณหนี้ใหม่ แล้วก็ดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ หากลูกหนี้คนไหนนะคะ ทำสัญญากู้ยืมแบบมีคนค้ำประกัน ถ้าได้ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ ผู้ที่ค้ำประกันก็จะผู้ที่ค้ำประกันให้นะคะ จะหลุดพ้นภาระการค้ำประกันทันที ทั้งนี้นะคะผู้กู้ยืมก็สามารถตรวจสอบยอดหนี้ที่คำนวณใหม่ได้ที่เว็บไซต์ของกยศนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สตูเดนต์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ
ครับผมหรือไงช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ามาติดตามรับฟังรายการของเรากันต่อในช่วงข่าวสารบ้านเราครับ
บึงกาฬบ้านอ้ายเคยมาไปนอลาคนงามสุดแดนสยามเมืองน้ำดำน้ำว่าบึงกาฬอ้ายขอเชิญชวนให้มาเที่ยวมวลมวลนำกันเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ให้มันมันแก่นเหนียวแน่นแสนปี บึงกาฬบ้านอ้ายจังหวัดไม่อยากให้คนงามแวะมาเยี่ยมยามเมืองความงามแดนดินที่นี้ ผู้งัวผู้สิงน้องกุดยิงงามหลายอีหลีวัดธรรมสีทนธานีน้ำตกเจ็ดสีสวยเกินบรรยาย ยามเข้าพรรษาอ้ายสิพาเที่ยวงานแข่งเรือมีปีละเทืองานแข่งเรือสองฝั่งลาวไทย แล้วจังไปลองแพ้อยู่น้องเลิงให้เย็นใจ แก่งอาหงบึงคงลงกะสิพาไปผู้ทอกบอกเลยว่าอ้ายสิพาน้องไต่ขึ้นไปเที่ยวชม ศาลแม่สองนางคือศูนย์กลางสร้างความสัมพันธ์ของไทยบึงกาฬที่ผูกพันกันมานานนม อยากให้คนงามแวะมายามมาเยี่ยมมาชมดินแดนแห่งความรื่นรมรับรองสุขสมใจแท้แน่นอน อ้ายสิอาสาเป็นไก่พาเที่ยวเมืองบึงกาฬให้สุขสำราญคันแม่นว่ามาเที่ยวบ้านอ้ายสิพาไปลองแค่อยู่หนองบ่อโศกใส ทำคุณทำพระหาดศิลากสิพาไปตอนกลับสิพาไปไหว้หลวงพ่อพระใหญ่วัดโพธาราม บึงกาฬบ้านอ้ายมองพักใจมีหลายคักแน่รื่นรมบ่แพ้จังหวัดใดในแดนสยาม คนก็ใจดีเอื้ออารีมีคุณธรรมอย่าลืมแวะมาเยี่ยมยามสารความสัมพันธ์ ต่อกันเด้อ ลา
ช่วงข่าวสารบ้านเรา
เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับยังอยู่กับรายการบึงกาฬวันนี้ช่วงข่าวสารบ้านเราครับขอทักทายทางบ้านสักหน่อยครับพี่นิวัฒน์ล้ำเหลือทักทายมาครับพี่เกต
ใช่ค่ะพี่นิวัฒน์บอกว่าสวัสดีตอนเช้าครับน้องเกดน้องโด่งค่ะ
ครับผมสวัสดีพี่นิวัฒน์ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ตอนเช้ามืดนะครับพี่นิวัฒน์ <laughs> ครับผม
อืม ใช่ค่ะก็มาดูข่าวสารภายในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกันนะคะเนื่องจากวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะพุทธศาสนิกชนหลายท่านนะคะได้ไปทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้แก่วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะวันนี้ทางสวทบึงกาฬจึงขอถือโอกาสนี้นะคะนำบุญมาฝากคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะได้นำชาวพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาสืบทอดพระพุทธศาสนาและปฏิบัติบูชาถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะโดยที่วัดป่าสุดเขตแดนสยามนะคะอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายนครสิริปริญญานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนายวินัยโตเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนายธีรพลขุนพานเพิงนายอำเภอเมืองบึงกาฬนางอ่อนอนงโตเจริญรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีท่ามท่ามกลางบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยการสวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตตภาวนาอาราธนาศีลถวายภัตตาหารถวายจตุปัจจัยไทยธรรมผ้าอาบน้ำฝนเทียนพรรษาและร่วมการทำบุญตักบาตรนะคะข้าวสารอาหารแห้งคณะสงฆ์สิบสี่รูปพร้อมร่วมการอธิษฐานจิตและถวายธูปเทียนดอกไม้แด่พระรัตนตรัยเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะสำหรับวันอาสาฬหบูชานะคะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ถือเป็นวันหยุดราชการนะคะเป็นวันหยุดราชการไทยหนึ่งในวันสำคัญของศาสนาพุทธเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือนแปดและถือเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ทั้งนี้เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญนะคะที่เกิดขึ้นในศาสนาพุทธสามประการหนึ่งก็คือเป็นวันที่มีการประกาศศาสนาเป็นครั้งแรกมีการแสดงพระปฐมเทศนาหรือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะซึ่งเป็นสัจธรรมที่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะคะทรงตรัสรู้สองก็คือเป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยครบองค์สามก็คือพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะแล้วก็พระสังฆรัตนะสามก็คือเป็นวันที่พระอัญญาโกณฑัญญะนะคะได้ดวงตาเห็นธรรมหลังจากฟังปฐมเทศนาจบค่ะ สำหรับวันเข้าพรรษานะคะก็เป็นวันที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือนตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ค่ะโดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือที่เรียกติดปากกันว่าจำพรรษานั่นเองค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเอาบุญมาฝากนะครับคุณผู้ฟังนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับไปที่อีกหนึ่งวัดนะครับที่วัดสามัคคีอุปถัมภ์หรือว่าวัดภูกระแตนะครับชาวไทยแล้วก็ชาวลาวนะครับในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬพร้อมใจกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษาที่วัดสามัคคีอุปถัมภ์นะครับที่วัดสามัคคีอุปถัมภ์ตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวสปป.ลาวทุกหมู่เหล่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับได้มีการออกมาแสดงตนเป็นพุทธมามกะทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับที่วัดสว่างอารมณ์หรือว่าที่ หรือว่าที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดถ้ำศรีทนในพื้นที่ตำบลป่าคาดอำเภอป่าคาดก็เป็นหนึ่งในวัดทางภาคอีสานนะครับที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานก็มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากพาลูกหลานออกมาทำบุญตักบาตรเช่นกันสำหรับปีนี้วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะครับตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมประกอบกับมีร่องมรสุมนะครับ พาดผ่านทางภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประเทศลาวตอนบนก็ทำให้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับมีฝนตกนะครับทำให้ในช่วงเช้าของพื้นที่บึงกาฬที่ตรงกับงานบุญเนี่ยนะครับมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทางวัดก็ได้มีการจัดให้มีการทำบุญภายในศาลาการเปรียญแทนการออกเดินรับบิณฑบาตซึ่งส่วนใหญ่ต่างก็พาลูกหลานออกมาร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวนะครับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมระลึกถึง คุณพระเจ้าคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มีการตั้งปณิธานไว้ด้วยนะว่าเข้าพรรษานี้จะงดเว้นสุรางดฆ่าสัตว์นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงของการเข้าพรรษาเนาะเราก็จะเห็นรณรงค์อยู่ประจำก็คืองดเหล้าเข้าพรรษานี้นะครับ
ต่อมานะคะก็มาดูในเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะช่วงวันหยุดยาวเนาะหลายคนก็ไปท่องเที่ยวกันนะคะอย่างในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเราค่ะน้ำตกถ้ำฝุ่นจังหวัดบึงกาฬก็คึกคักเลยนะคะนักท่องเที่ยวต่างพาครอบครัวนะคะเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยในช่วงวันหยุดยาวค่ะ ที่น้ำตกถ้ำฝุ่นนะคะภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวท้องที่บ้านภูสวัสดิ์ตำบลหนองเดิ่นอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะนักท่องเที่ยวต่างพาครอบครัวมาเล่นน้ำกันอย่างคึกคักค่ะโดยหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นะคะก็ส่งผลให้น้ำตกแห่งนี้ค่ะมีปริมาณน้ำที่เหมาะสมกับการเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่งเลยประกอบประกอบกับธรรมชาติโดยรอบนะคะโดยรอบน้ำตกก็เป็นป่าที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามมีความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำมานั่งพักผ่อนชมบรรยากาศดีๆตลอดจนเก็บภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจของที่นี่เป็นจำนวนมากเลยนะคะซึ่งภายในก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำตามจุดต่างๆค่ะเพื่อดูแลนักท่องเที่ยวด้วยนะคะโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มากันเป็นครอบครัวแล้วก็กลุ่มกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะอย่างเช่นนางละม่อมเนาคำแพงค่ะนักท่องเที่ยวที่มากับครอบครัวก็บอกว่าเดินทางมากับครอบครัวนะคะเพื่อมาเที่ยววันหยุดมากันสองคันรถเลยนะคะรวมประมาณเกือบยี่สิบคนบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีเล่นน้ำสนุกนะคะบรรยากาศสวยมากๆเลยจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่น้ำตกถ้ำฝุ่นกันเยอะๆนอกจากนี้ก็ยังมีน้ำที่ใสสะอาดแล้วก็เย็นสบายด้วยค่ะสำหรับลักษณะเด่นของน้ำตกถ้ำฝุ่นนะคะก็คือมีเพิงผาหินเป็นแนวยาวมีลานหินทรายกว้างขวางตลอดพื้นที่นะคะ โดยน้ำตกจะไหลมาจากหน้าผาหินทรายที่มีลักษณะร่องแคบค่ะสายน้ำก็จะไหลยาวลงมาเรื่อยๆเลยนะคะตามลานหินทรายจึงสามารถจะมองเห็นสายน้ำตกเป็นทางยาวสวยงามมากๆเลยค่ะโดยในบางจุดที่น้ำกัดเซาะนะคะก็จะเป็นปรากฏเป็นหลุมเล็กๆนะคะลักษณะวงกลมคล้ายกับอ่างอาบน้ำก็มีนักท่องเที่ยวนะคะนิยมเอาตัวลงไปแช่น้ำเล่นนะคะเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยมีกระแสน้ำวนเบาๆด้วยไหลผ่านตัวก็ช่วยให้เกิดความผ่อนคลายนะคะนอกจากนี้พื้นที่น้ำตกแห่งนี้นะคะส่วนใหญ่ก็ระดับน้ำไม่ลึกค่ะ จึงเหมาะสมกับเด็กๆนะคะที่จะมาเล่นได้เด็กๆก็สามารถจะเล่นได้แทบทุกจุดเลยแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะก็ยังคงต้องอยู่ภายใต้ความดูแลของผู้ปกครองค่ะโดยค่าบริการนะคะในการเข้าน้ำตกถ้ำฝุ่นคิดอัตราค่าบริการเป็นสองส่วนค่ะก็คือบุคคลแล้วก็ยานพาหนะนะคะในส่วนของบุคคลค่ะเด็กยี่สิบบาทผู้ใหญ่สามสิบบาทนะคะเด็กชาวต่างชาติหนึ่งร้อยบาทและผู้ใหญ่ชาวต่างชาติสองร้อยบาทค่ะในส่วนของยานพาหนะนะคะจักรยานยนต์สามสิบบาทรถยนต์สี่ล้อหกสิบบาทรถยนต์หกล้อหนึ่งร้อยบาทแล้วก็รถยนต์สิบล้อสองร้อยบาทค่ะก็สนุกสนานเลยนะคะชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวก็ ไปเที่ยวกันได้นะคะในช่วงหน้าฝนแบบนี้เนาะน้ำเยอะทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกถ้ำฝุ่นหรือว่าน้ำตกอื่นๆของจังหวัดบึงกาฬก็มีให้เที่ยวมากมายเลยค่ะ
ครับผมยิ่งตอนนี้นะครับฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้
อืม ใช
น้ำก็เล่นสนุกเลยครับช่วงนี้นะครับก็อย่าลืมไปท่องเที่ยวกันเนาะเพราะว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเนี่ยก็หยุดยาวอีกสามวันเหมือนกัน
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะครับ ใครไม่ได้ไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สัปดาห์หน้านะครับวางแผนกันได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วครับต้องขอตัวลาทั้งบ้านไปก่อนนะครับมีคุณผู้ฟังทางบ้านครับพี่เกตทักทายมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พี่หน่องภาสกรนะครับบอกว่าสวัสดีครับดีเจคนหล่อคนสวย รับชมอยู่ทางยโสธรชัดเจนครับว่าอย่างนั้น
อืมทักทายคุณหน่องด้วยนะคะคุณหน่องภาสกรก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของเราด้วยนะคะ
โอ้โห ครับผมก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับมีความสุขมากๆในวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ